สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Kap tan dam sing นะคะ ตอนนี้เราก็อยู่กันที่ตำหนักปู่ใหญ่อาจารย์นอตตี้นะคะ ที่อำเภอนามน จังหวัดกาฬสินธุ์นะคะ ทุกท่าน ถ้าใครอยากมาตั้งพิกัดมาที่อำเภอนามนได้เลยนะคะ ตอนนี้เราก็อยู่กันที่ตำหนักเลยนะ อยู่พื้นที่จริงนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ กดติดตามไว้ด้วยนะคะสำหรับท่านไหนนะคะ ที่กำลังรับชมอยู่ในขณะนี้เนาะ เข้ามาก็มาจุดธูปนะคะ บูชาดอกไม้นะคะ ตามกำลังศรัทธาเนาะ ด้านนี้ได้เลยก็จะมีธูปเสี่ยงทายนะคะ ตัวเลขเนาะให้มาจุดด้วยนะคะ ทุกท่านที่ตำหนักจะมีให้เลยนะคะ บูชาได้เลยเนาะ เดี๋ยวเราก็จะพาทุกท่านนะคะ หลังจากที่เข้ามาเมื่อกี้เนาะเราก็ได้ไปจุดธูปไหว้องค์ปู่แม่ย่าเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะพา FC นะคะไปส่องตัวเลขเนาะเพราะว่าอีกไม่กี่วันนะคะ ก็จะถึงวันที่ 16 แล้วเนาะทุกท่านเนาะก็จะได้เป็นเศรษฐีคนใหม่นะคะ ในงวดวันที่ 16 ธันวานี้นะคะไปเดี๋ยวหนูจะพาไปส่องเลขนะคะ ไปจุดแรกเลยก็จะพาไปที่จุดเจ้าแม่ไทรทองนะคะทุกคน ต้นมะขามต้นนี้นะคะก็จะเป็นจุดที่พบงูนะคะ จะเจอจุดนี้ประจำเลยนะคะ จุดนี้ก็จะมีกุมารนะคะ เราจะเดินมาด้านนี้นะคะก็จะเป็นจุดที่เป็นเจ้าแม่ไทรทองนะที่มาเข้าฝันอาจารย์นอตตี้นะคะ อาจารย์ก็ได้มาไปเข้าฝันว่าอยากมาอยู่ด้วยกับอาจารย์เนาะอาจารย์ก็มาทำพิธีนะคะให้เจ้าแม่มาประทับตรงนี้นะคะไปเดี๋ยวจะพามาส่องเลขธูปนะคะ ทุกคน มี717 717นี้ก็คือลูกศิษย์ของอาจารย์นอตตี้นะคะ ที่มาจุดเนาะก็ได้ตรงกับเลขของอาจารย์ ตรงกันเป๊ะเลยนะคะ717นะคะตอนนี้ตรงนี้ก็จะเป็นต้นไทรนะคะเจ้าแม่ไทรทองประทับอยู่ตรงนี้นะคะ ทุกท่านเดี๋ยวให้ทุกท่านส่องนะฮะดูเอานะฮะตาดีได้นะคะใครตาดีก็จะเห็นตัวนะคะจุดนี้ก็ใช่นะส่องนะโค้งสุดท้ายแล้วนะ16 ธันวาเพื่อเป็นแนวทางนะคะ ก็ตรงผ้าถุงนะฮะ รูปปั้นเนาะเจ้าแม่ไทรทองนะทุกคนนี่
อุ้ยใบไม้หล่น ใบไม้หล่นใส่มือเลยแล้วไอ้
ฮะเหรอ เลข หลายคนจะเห็นตรงกันนะว่าอันนี้1อันนี้7นะฮะแล้วแต่ตาท่านผู้ชมนะฮะ ลองดูเพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชคในวันที่16ธันวาคมนะคะ เผื่อเจ้าแม่ไทรทองจะให้โชคให้ลาภนะคะ ให้ถูกหวยกันทุกคนเนาะ ลองส่องดูนะฮะตอนนี้ก็ส่องอยู่ที่ต้นไทรเจ้าแม่ไทรทองเนาะ นี่ตรงนี้จะชัดมากนะฮะเห็นเลข7กับเลข1ทุกคนดูเอานะฮะ จุดนี้นะฮะนี่จะเป็นเลข7นี่จะเป็นเลข1ตรงนี้ก็ดูเหมือนจะเป็น0นะฮะ ตาเราอาจจะเห็นไม่เหมือนกันนะดวงใครดวงมันนะคะทุกท่าน ส่องกันชัดๆนะฮะ ซูมให้ดูใกล้ๆนะฮะเห็นตัวเลขไหนเนาะ จุดนี้ก็จุดที่อาจารย์เนาะมาลูบแป้งนะก็เห็น71นะฮะ แต่ตอนนี้ก็หายไปแล้วเนาะเพราะว่า หลายคนที่มานะก็มาลูบแป้งตรงนี้เนาะ ซูมทีละจุดนะฮะเผื่อเห็นตัวเลขเนาะ เผื่อตัวเลขโผล่ขึ้นมานะทุกคน ก็ขอให้เจ้าแม่ไทรทองเนาะให้โชคให้ลาภเนาะลูกหลานเนาะ นี่ก็จะเป็นเลขธูปนะคะ ตัวนี้ตรงกับเลขธูปของอาจารย์นอตตี้เลยนะคะตรงกับเลขธูปปู่เนาะ
นี่
195นะคะ
เจ้าแม่ไทรทองชี้บอกว่าตัวเนี้ยออก
นี้ก็จะมี อ๋อโอ้มีใบไม้อยู่ข้างๆธูปด้วย เดี๋ยวให้ส่องนะ
ปักใส่เลย
เห็นตัวเลขอะไรกันเอ่ย อาจจะไม่มีหรือเปล่า มีเลข5นะทุกคนดู ต้องดูไกลๆเนาะ เหมือนเลข5นะนี่เนี่ยอยู่ปลายเล็บเนาะนี่ มันมีเลข5ตรงกับเลขธูปเลย
หันแซกมาเลย
ตรงกับเลขธูปเลยทุกท่าน5มาใบไม้นี้อยู่ตรงนี้นะเมื่อกี้นี่
ปักใส่เลขธูปตัวนั้นพอดีเลยเนาะ
อยู่ตรงนี้เลยแบบนี้เลย เลยมาซูมให้ทุกท่านได้ดูนะเผื่อ มีตัวเลขโผล่นะฮะ นี่เห็นเป็นเลข5เลยนะนี่ปลายนิ้วปลายเล็บนะฮะ นี่เลข5 FC เห็นตัวไหนฮะก็ลองส่องดูกันนะคะ ตรงนี้นะเป็นเลข1เนี่ยปลายเล็บเนาะนี่เลข1เลย19หรือเปล่าเนี่ย ไม่9ก็0นะคะนี่ข้างหน้าเลย อู้เลขชัดมากทุกท่านดู อาจใบไม้ใบนี้อาจจะให้โชคนะคะ ดูเข้าดูใกล้ๆดูไกลเอานะ ใครเห็นตัวไหนบ้างนะคะ เมื่อกี้ก็เจออยู่ตรงนี้เนาะก็เป็นแนวทางนะในการเสี่ยงโชคนะในงวดวันที่ 16 ธันวาคม 2566 นะคะ ก็พาทุกท่านนะมาส่องเลขนะที่เจ้าแม่ไทรทองนะคะใครมาที่นี่ก็ต้องมาจุดนี้ด้วยนะคะว่ากำลังเป็นไฮไลท์เลยนะคะจุดนี้เนาะต้องมาขอพรขอโชคขอลาภนะคะขอเลขเนาะเจ้าแม่ไทรทองงวดนี้อาจจะให้โชคก็ได้นะทุกท่าน เนาะ ก็อย่าลืมนะคะฝากกดไลค์กดแชร์ช่อง Kap tan dam sing ด้วยนะคะสวัสดีค่ะ
อะไรเนี่ย632เหรอ